สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่จ๋า วันนี้พาคุณแม่มาด้วย
วันนี้พาคุณแม่มาด้วยก็สิงหาคมเป็นเดือนแห่งวันแม่พอดี
วันแม่เนาะมาเดือนทั้งทั้งเดือนนะเป็นเดือนแห่งวันแม่
จ้ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาบอกในฐานะลูกก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
อยากจะให้ลองฟังกันดู เพราะเชื่อว่าลูกๆหลายคนน่าจะเคยเป็นแบบลิตาที่
อืม
ทำร้ายคุณแม่โดยที่ไม่ตั้งใจ ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในตอนเด็กๆเนี่ยแม่เขาเป็นคนที่เลี้ยงเราแบบเหนื่อยมากเลี้ยงคนเดียวมีลูกสองคน
อืม
เขาตื่นมาเนี่ยทำงานบ้านทุกอย่างเอง
ค่ะ
แล้วก็ไปรับไปส่งลูกทำงานด้วยอะไรเงี้ย จนวันหนึ่งเนี่ยตอนเด็กๆเลยก็คืออยากไปเที่ยวห้าง
อืม
แม่เขาก็พาไป พอพาไปปุ๊บเนี่ยก่อนจะเข้าประตูห้างเนี่ยเขาก็เรียกก่อนแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้คุยกันก่อนว่า วันนี้อย่าอยากได้อะไรนะ เพราะว่าแม่ไม่มีตังค์ ซึ่งอันนั้นอ่ะ เราเข้าใจว่าไม่มีแม่คนไหนเนาะที่อยากจะแบบบอกลูกว่า แม่ไม่มีตังค์แม่ซื้อของให้ลูกไม่ได้คือมันเป็นคำพูดที่ไม่มีแม่คนไหนอยากพูด
ใช่
แต่ว่าวันนั้นเขาคงจะสุดๆแล้วจริงๆเขาถึงได้ต้องพูดกับเราอะไรเงี้ย จนวันนั้นเราเห็นเลยว่าเขาอะเสียใจ เราก็เลยสัญญากับตัวเองว่าถ้าเราโตขึ้นเราจะทำให้เขาอะสบาย เนาะ
อืม
<laughs> จะทำให้แม่สบายอะไรอย่างนี้ แล้วพอ เราโตขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถดูแลเขาได้จริงๆ คือเราก็ทำงานแล้วเราก็หาเงินที่จะดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอะไรที่เป็นความสุขของแม่ลิตาซื้อให้หมด
อืม
รองเท้าเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาเดินจนส้นมันหลุดจนมันร่อนเดินแล้วล้มตลอดเวลาเวลาไปตลาดอะไรเงี้ยหนูก็ซื้อใหม่ซื้อให้แบบรองรับน้ำหนักอย่างดี
คือแม่อยากได้อะไรหนูจัดการให้แม่หมดเลย
หนูจัดการให้รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งที่อันเนี้ยมันเป็นการทำร้ายแม่ทางอ้อมจริงๆ คือการให้แม่กินกาแฟ คือมันเป็นของที่แม่ชอบ คือเขากินตั้งแต่ในอดีต เพราะว่าเขาต้องทำงานหนัก เขากินหวานหวานมันๆกาแฟเย็นวันละสองแก้ว กินตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมันคือ สามสิบสี่สิบ ปีละ แล้วพอเขากินแบบนั้นหนูโตมาหนูก็ยังอยากให้เขาได้ทานของที่เขาชอบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ยังทานแบบเนี้ยต่อมาเรื่อยๆ
อืม
จนวันหนึ่งมันเริ่มมีพฤติกรรมบางอย่างของเขาที่มันเริ่มเปลี่ยนไป เพราะว่าเขาเป็นคนต้องทำอาหารเช้าให้หนูทาน ถึงแม้จะออกมากองถ่ายเขาก็จะทำใส่ปิ่นโตมา
อืม
ต้องตื่นมาตักบาตร ต้องตื่นมารดน้ำต้นไม้ แต่ว่าวันหนึ่งเขาไม่ตื่น
อืม
เราก็เลยต้องไปถามเขาว่าแบบไม่สบายหรือเปล่าเป็นอะไรไหม
อื ม
เขาก็เลยบอกว่าตอนกลางคืนเขานอนหลับไม่ค่อยสนิท เพราะว่าเขาต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำตลอด
อ๋อ
อืม
เออเราก็เลย
อืมเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกเนาะ
ใช่เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก แล้วเขาก็ตื่นมามึนหัวบ้าง ไม่สบายตัวบ้าง เราก็เลย โอเค รู้แล้วว่าแม่เริ่มมีอาการบางอย่างที่เปลี่ยนไป แล้วก็ยังมีการเก็บตัวที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าเขาเริ่มเดินเหินแล้วมันไม่สะดวก เริ่มไม่ไปตลาด
อืม
เริ่มไม่ลงจากรถ แล้วก็หนักสุดคือเริ่มไม่ออกจากบ้าน เราก็เลยแบบโอเคพาเขาไปหาหมอ พอไปหาหมอเนี่ยสิ่งที่มันออกมาก็คือน้ำตาลเขาสูง
อื
น้ำตาลสูงหมอก็พูดแค่อย่างเดียวเลยว่าแม่ต้องงดกาแฟ
ม
อืม
เออเราก็โอเคต้องงดกาแฟแต่แบบเขากินมา สามสิบสี่สิบ ปีมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบอยู่ดีไป
ของชอบของแบบทำทุกวันนะเนาะเคยชินอ่ะ
ใช่จะจะไปหักดิบเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้มันเลยต้องหาทางออกอื่นที่ทำยังไงแม่จะได้กินของที่ชอบด้วยแต่ว่าดีกับสุขภาพด้วยก็เลยกลายเป็นเจอคำตอบเลือกให้คุณแม่ทานถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟแทน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างแรกตอบโจทย์ที่อร่อย
อืม
แม่ชอบกินหวานตัวนี้หวานค่ะแต่ว่าไม่มีน้ำตาล
อืม
แม่ชอบทานมันกาแฟตัวนี้มันอร่อยแต่ว่าไม่มีคอเลสเตอรอลที่สำคัญก็ได้บำรุงสุขภาพคุณแม่ด้วยด้วยถั่งเช่าแล้วก็เห็ดหลินจือที่เป็นสารสกัดอยู่ข้างในนั้นแต่ว่าต้องบอกว่ากาแฟแก้วเนี่ยไม่มีกลิ่นสมุนไพร
โอ้
อืม
เพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์คุณแม่ทุกอย่างโดยเฉพาะคนที่กังวลเรื่องคอเลสเตอรอลคนที่กังวลเรื่องน้ำตาลนะคะก็สามารถทานตัวนี้ได้หรือแม้แต่กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เป็นคอกาแฟ
อืม
หรืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ลองทานสารสกัดถั่งเช่าสารสกัดเห็ดหลินจือในราคาที่ย่อมเยาก็สามารถที่จะทานตัวนี้ได้แล้วต้องบอกว่าแม่ทานแม่เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่ได้พูด
คุณแม่เล่าให้ฟังสิ
อ๋อ ใหม่ ๆ ก็กลัวจะมีกลิ่น กลิ่นสมุนไพร
ค่ะ
แต่พอทานเข้าจริง ๆ ไม่มี
รสชาติแม่ชอบไหม
อืม
อ้อ เพราะกาแฟหอมมาก
เหรอ เออ
ก็เลยทานติดตั้งแต่
ค่ะ
อืม
นั้นมา
และได้เรื่องสุขภาพด้วยนะแม่ ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่แม่ทานกาแฟตัวนี้กับตัวเดิมเป็นยังไงบ้างคะแม่
น้ำตาลล่ะแม่น้ำตาล
น้ำตาล เออ ไปเจาะเลือดใหม่แล้วปรากฏว่าน้ำตาลลงอยู่ในเกณฑ์แล้วตอนนี้ค่ะ
อ่า โอ้ เหรอแม่เหรอโอ้ดีใจด้วยแม่
คุณหมอถามไหมแม่ คุณแม่ไปทำอะไรมา
ถามถาม
แล้วคุณแม่บอกว่าอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยงดน้ำตาลแล้วทานกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล
อืม
เออ
ค่ะ
แต่รสชาติก็ยังเหมือนกาแฟปกติที่เราทานเราทานใช่ไหมคะคุณแม่
หอมกว่าหอมกว่าหอมกว่า
หอมกว่าด้วยรสชาติอร่อยใช่ไหมแม่
อร่อยกว่า
อืมหอม
จ๋า เดี๋ยวจะได้ให้แม่เราทานบ้าง
มันหอม
พี่ตั๊กนี่หนูว่าฟังลิตาพูดถึงเรื่องแม่เขาอะถามลิตาวันนี้สั่งกี่กล่อง
อืม อืม วันนี้สั่งห้า
ห้ากล่อง หนูเอาไปให้แม่กินแม่ชอบมากเหมือนที่คุณแม่ลิตาชอบเลยอะแล้วแม่บอกว่าตอนนี้แม่ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกันพอแม่ลองแม่บอกเอามาอีกลูก
อืม
อื
แม่ชอบ
คุณแม่
อืม
ความหอม
ติดใจ
ม
ใช่
อืม
หอมนะหอม
ใช่คือต้องบอกว่ามันมี
อืม
หอมมาก
เหตุผลว่าทำไมน้ำตาลถึงลงน้ำตาลลงเพราะว่าจากปกติเนี่ยกาแฟเย็นคืออย่างต่ำห้าช้อนชาใส่น้ำตาล
อืม ใช
สอ่งแก้วนั่นคือน้ำตาลสิบช้อนชาหนึ่งเดือนคือสามร้อยช้อนชา
อือ
แล้วพอ
อืม
หือ
ลิตาเปลี่ยนจากกาแฟแก้วเดิมที่คุณแม่กินมาเป็นถั่งเช่าในรูปแบบกาแฟนั่นหมายถึงว่าน้ำตาลสามร้อยช้อนชาเนี่ยมันหายไปจากการบริโภคน้ำตาลของคุณแม่
โอ้ดี
อือหือ
มันทำให้ปริมาณน้ำตาลของคุณแม่ลดลง
ดี อืม
แล้วเขากลับมาทำกิจวัตรปกติของเขาได้
อืม
คือเขาจะมีลูกหมาอยู่ตัวหนึ่งที่บ้าน ตอนนี้เขาก็จะตื่นเช้ามาทุกวันอุ้มหมาเดินออกไปตักบาตรอุ้มหมาเดินออกกำลังกายเขาเดินกลับไปตลาดตอนเช้าเป็นปกติไปกับคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะแบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขเราได้รอยยิ้มคุณแม่กลับ
อืม อื ม
เนอะ
มาลิตารู้สึก
ลงมาตักบาตรเหมือนเดิมแม่ไอ้
อืม ตักบาตรเหมือนเดิมได้ตักบาตรอะไรเงี้ยเราเห็นเขาหลับสบายตื่นมามีความสุขมันคือที่สุดละหนูก็เลย
ได้ตักบาตร
จ้ะ
รู้สึกว่าเออมันเป็นคำตอบของหนูสำหรับคนที่อยากจะได้รอยยิ้มคุณแม่กลับมาแล้วก็ได้บำรุงสุขภาพคุณแม่ด้วย
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะย้ำนะคะว่าใครที่มีปัญหาสุขภาพหรือคุณอาจจะไม่มีปัญหาสุขภาพก็ได้แต่ว่าเป็นคอกาแฟ
อืม เออ
หรืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทานถั่งเช่าและเห็ดหลินจือในราคาที่ย่อมเยาก็อยากจะให้ลองทานดูเพราะว่า
อืม
ผู้ใหญ่เป็นอะไรเขาไม่เคยบอกอย่ารอให้มันช้าจนเกินไปถ้าคุณ
อืม
อืม
พ่อคุณแม่ของคุณยังสุขภาพดีอยู่บำรุงท่านดูแลท่านให้อยู่กับเราไปได้นานๆดีกว่า